นอนดึกนะ เดี๋ยวจะตื่นไปโรงเรียนไม่ไหว
ครับ
เว้ยไม่เอาละ ง่วงแล้วเดี๋ยวป้าไปนอนก่อนนะ
ครับ
พ่อคะรอนานไหมคะ
ไม่นานหรอกจ้ะ วันนี้เนี่ยเราจะมีคนไปกับเราด้วยนะ ไปกันหรือยังล่ะ
ไปสิคะ
ไปขึ้นรถ
งั้นเดี๋ยวพี่โชคนั่งหน้ากับคุณพ่อแล้วกันนะคะ
ครับ
แม่คะดาวไปเรียนนะคะ
จ้ะลูก นี่จะนั่งรถไปด้วยกันด้วยเหรอเนี่ยฮะ
เออ พอดีทางผ่านผมก็เลยชวนสมโชคเข้าไปด้วยอะจ้ะ
มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอคะ นั่งมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านไปก็ได้อะทำไมจะต้องนั่งรถคู่กับลูกสาวเราด้วย
ไม่เห็นเป็นไรเลยนะคุณก็คิดมากไปได้
เป็นสิคะถ้าเกิดคนอื่นเขาเห็นเข้าเขาจะคิดยังไง ฉันมีลูกสาวคนเดียวนะ ไม่ได้มีลูกชายด้วย
เดี๋ยวผมไปเองก็ได้ครับคุณหมอ
ถ้างั้นก็ เอาตังไปเป็นค่า มอเตอร์ไซค์กับรถเมล์แล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
ไปลูกไป
ดาวไปเรียนนะคะแม่
ตั้งใจเรียนนะลูก
ไปเรียนก่อนนะครับ
ยกยอปอปั้นกันเข้าไป อีกหน่อยเถอะมันจะตีเสมอลูกสาวฉัน
คงไม่หรอกค่ะ เจ้าโชคเป็นเด็กดีเจียมเนื้อเจียมตัวค่ะ
ใครให้เธอเสนอความคิดเห็น มีอะไรต้องทำก็รีบไปทำซะ
ค่ะ
คุณหนูสมโชคครับ เจ้าคุณพ่อไปขับราชรถมาส่งแล้วครับ
เจ้าคุณพ่อเฉยไม่ได้นะครับไปเรียกเจ้าคุณพ่อเลี้ยงด้วยนะครับ
ได้เว้ยเหรอ
คุณนายสองคนจะยังไง
คุณหนูครับระวังกิริยามารยาทหน่อยนะครับ ติดทันบนอยู่ไม่ใช่หรอขอรับ อันนี้อันนี้อันนี้ติดทันบนอยู่ไม่ใช่หรอ
คุยอะไรกันอยู่หรอ
ฮะ ก็ไม่มีอะไรหรอกพิมพ์ พวกเราสองคนนี่ก็แค่สงสัยว่าคนขับรถของไอ้คุณหนูสมโชคเนี่ยหายไปไหน ถึงได้ปล่อยให้คุณหนูสมโชคต้องเดินมาเองอะพิมพ์
สงสัยจะเป็นคุณหนูกันมารอซะละมั้ง
เออใช่ไหมใช่เว้ย
แบบเนี้ยเป็นคุณหนูหรือเป็นลูกจ้างในบ้านกันแน่นะเนี่ย
พี่โชคเขาจะเป็นอะไรก็ไม่เห็นเกี่ยวกับพวกนายเลยนี่
โอ้ย ออกรับแทนไอ้โชคมันตลอดเลยนะพิมพ์ เอ๋ยหรือว่าหรือว่าหรือว่า เป็นแฟนกันเหรอฮะเป็นแฟนกันเหรอ
นี่นายพูดดีๆนะ
ทำไม
แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเขินหรอกนะเราอะเข้าใจดีแหม ของแค่นี้เราเข้าใจอยู่แล้วดูนี่ทำเขิน
ติดทันบนอยู่ไม่ใช่เหรอครับคุณหนู เอาดิ ติดทันบนอยู่นะ ฮะเอาเปล่ากล้าเหรอ
ใช่ค่ะพี่โชค ถ้าพิมพ์จะเป็นแฟนกับพี่โชคก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย มีแฟนเป็นคนนิสัยดีเรียนก็เก่งแถมได้ที่หนึ่งของห้องตลอดแบบนี้ น่าภูมิใจจะตาย ไปกันเถอะพี่โชคอย่าไปสนใจเลย
ไปแล้วเฮ้ยชัวร์ชัวร์เลยชัวร์เลย
ได้